สวัสดีจ้า ขอฝากถึงข้าวโพดเน่า ข้าวโพดสาลี่เน่า แล้วก็หรือว่านางพงใสเนาะจ้าเนาะ นะ ขอถามแหน่ ถามหลายรอบแล้วบ่เห็นมาให้คำตอบจักเทื่อเนาะ พงใส มึงตอบกูแหน่ว่าเลิกเดิมเดิมทีกูไปเฮ็ดหยังให้มึง กูเคยลงคลิปด่ามึงบ่ กูเคยแตะมึงบ่ มึงมาตอบกูแหน่ ก่อนมึงสิมาลงคลิปด่ากูนั่นนะ ก่อนมึงสิมาลงคลิปไร้สาระ ไร้ข้อมูล ไร้เหตุผลของมึง สิมาถล่มกู มาด่ากูหั้นนะ มึงตอบกูก่อน มึงตอบเหตุผลกูก่อนว่า กูไปเฮ็ดหยังให้มึง แรกเริ่มเดิมทีนะ กูบอกมึงหลายเทื่อ กูถามมึงหลายเทื่อแล้ว แต่กี้กูโอนเงินให้อีพะยูนนะ มึงก็ด่ากู กูโอนเงินให้ช่องใด มึงก็ด่ากูว่ากูโง่ พอกูหยุดโอน มึงก็ว่ากูเบิดเงินนะ มึงสิเอาจั่งใดกับกู มึงตอบคำถามกูก่อนว่ากูไปเฮ็ดหยังให้มึง แรกเริ่มเดิมทีมึงก็ไปแคปรูปกูจากช่องอีพะยูนนี่ไปลงช่องมึง แล้วมึงก็มาด่ากูว่ากูโง่ โอนเงินให้อีพะยูน มึงก็ว่ากูโง่ นะ บัดทีนี้พอมีเรื่อง ตม. มา พอกูเซาด่าเซาหยังออกมา พอกูจั่งซั้นจั่งซี้ กูอยากถามมึงว่า พงใส มึงมีปมด้อยกับเรื่องความจนความรวย แล้วก็ความสวยความงามบ่ หึ มึงมีปมด้อยหม่องใด มึงคือเว้าแท้ เดี๋ยวก็ว่ากูเบิดเงิน เดี๋ยวก็ว่ากูแจก เดี๋ยวก็ว่ากูเฮ็ดบุญเอาหน้า เดี๋ยวก็ว่ากูจั่งซั้นจั่งซี้ พอกูกระแสกูเงียบไป กูบ่ได้แจกช่องนั่นช่องนี้ มึงก็ว่ากูเบิดเงิน มึงฮู้บ่ ซุมื้อนี้กูก็แจกช่องนั่นช่องนี้อยู่นะ มึงนี่ มึงเป็นโรคซึมเศร้า มึงไบโพลาร์ พงใส มึงเฮ็ดโตให้มึงมีคุณค่าแหน่นะ มึงมาลงคลิปแบบนี้ มึงอยากอายบ่ มึงอยากเป็นนางพญา มึงอยากให้คนเอิ้นมึง มีคนเอิ้นมึงเป็นมาดามน้ำหอม มาดามน้ำหอม แล้วมึงเฮ็ดโตให้มึงสมคุณค่ากับเขาเอิ้นมึงมาดามน้ำหอมบ่ ข้าวโพดเน่า หึ กูอยากถามมึงว่ากูไปเฮ็ดหยังให้มึงแรกเริ่มเดิมที กูจั่งได้มาลงคลิปด่ามึงในช่องน้องกูนะ ในช่องน้องกูนี่นะ นะ มีแต่มึงแตะกูก่อนเด้ พงใส มึงตอบกูก่อนว่ากูเฮ็ดหยังให้มึง มึงน่ะทำโตไร้ค่าขนาดหนัก มึงเฮ็ดบุญอยู่ช่องเดียวนี่บ่ฮะ มึงสนับสนุนละกะ มึงซัพพอร์ตอยู่ช่องเดียวนี่บ่ ครอบครัวนี่ตระกูลนี่ตระกูลของอีพะยูนนี่บ่นะ คันมึงอยากเป็นคือกูนะ กูสิแนะนำมึงให้เด้อ พงใส มึงเฮ็ดคือกู มึงไปซอยช่องนั่นช่องนี่ มึงไปซอยช่องฝั่งลงฝั่งลาวนะ กูไปซอยช่องฝั่งลงฝั่งลาว ช่องบ่าวเตียงบ่าวใจบ่าวหยังอีหยังที่เขาอั่นครอบครัวบ้านเขาสิพังสิเพพู้นน่ะ กูไปทั่วทีปทั่วแดน กูบ่ได้มาเจาะจงสิมาซอยครอบครัวนี่ครอบครัวเดียว แล้ว ณ ปัจจุบันกูออกมาแล้วตั้งแต่เรื่อง ตม. กูออกมาแล้ว มึงเข้าใจบ่นะ แล้วกูมีประเด็นกับอีพะยูนผู้เดียว เรื่อง ตม. อย่างเดียวนะ แล้วกูบ่เคยมีประเด็นหยังกับมึง กูอยากถามมึงว่ามึงมาด่ากูเรื่องอิหยัง มึงตอบกูได้บ่ มึงอยากเป็นมาดาม มึงอยากเป็นนางพญานะ คันมึงรวยล้นฟ้า มึงอยากงาม มึงก็งามไป มึงก็ใช้แอปงามของมึงไป มึงมานั่งด่ากูว่ากูอีเฒ่าอีแก่ มึงก็เฒ่า ข้าวโพดเน่ามึงก็เฒ่า มึงก็ใช้แอป กูน่ะกูบ่ได้ใช้แอป กูสิขึ้นไลฟ์สด กูสิไปจั่งใดจั่งใด กูก็ออกมาธรรมชาติของกู โทรศัพท์กูก็กระจอก กะโทรศัพท์กูบ่งามนะ กูใช้รุ่นโทรศัพท์รุ่นพระเจ้าสามเหาพู้นน่ะ นะ กูบ่ได้ใช้ของแพงคือมึง มันก็เลยบ่งาม กูก็เลยเฒ่า แล้วก็โตจริงกูก็เฒ่าอีหลี กูสิ 60 ปีแล้วนะ กูบ่ได้มาแข่งกับมึงความสวยความงาม กูบ่ได้มาแข่งความรวยความจนกับมึงนะ กูบอกมึงไปแล้ว เฮือนกูราคา 400,000 500,000 กูสร้างขึ้นมาเพื่อกูอยู่ผู้เดียว ลูกผัวกูบ่มีนะ แล้วมึงก็บอกว่ากูอยู่ห้องสี่เหลี่ยม ห้องกระจอกกระจอก มันก็เรื่องของกู กูบ่ได้รวย แต่ว่ากูมีเงินเฮ็ดบุญ กูแบ่งปันคนที่ด้อยกว่ากูนะ กูแบ่งปัน กูบ่ต้องรวย กูบ่ต้องรวย แต่กูก็เฮ็ดบุญได้ แต่ว่ากูบ่ได้เฮ็ดบุญเฉพาะครอบครัวนี่ครอบครัวเดียว กูเฮ็ดบุญไปหลายๆ ช่อง มึงฮู้จักบ่ มึงบ่ฮู้ หลังกล้องหลังไมค์หยังมึงบ่ฮู้กูเลย กูซอยช่องใดแน่ ช่องใดแน่ กูสั่งบ่ให้เขาลงคลิป บ่ได้ออกสื่อ มันหลายส่ำใด อีสาลี มึงฮู้จักบ่ อีสาลี อีพงใส อีข้าวโพดเน่า ฮะ กูบ่ได้มาดักดานกับครอบครัวนี่ครอบครัวเดียวคือมึงนะ คันมึงรวยล้นฟ้า มึงก็แบ่งปันไปให้ช่องนั่นช่องนี่แน่ มึงแหกตาไปเบิ่งแน่ ช่องฝั่งลงฝั่งลาวเขาทุกข์เขายากส่ำใดนะ มึงสิมาโจมตีหยังกู กูบ่ได้รวยคือมึง กูก็ยังเฮ็ดบุญละมึงน่ะมึงสิมาจมปักกับครอบครัวนี่จนตายบ่ กูถามมึงแหน่ พงใส คันมึงสิจมปักกับครอบครัวนี่มึงก็จมปักต่อไปนะ กูสิบอกมึงให้นะ แล้วแต่มึง กูสิบอกมึงให้นะ กับการที่มึงลงคลิปมาโจมตีกูนี่บอก กูบอกมึงเลยว่าป่วยการ กูบ่ให้ค่ามึงเลย หนึ่ง มึงฟังกูเด้อ กูบ่ได้รวยคือมึง กูบ่ได้อยู่เมืองนอกคือมึงนะ กูบ่ต้องมาแอบสวยแอบงามคือมึง กูสิลงธรรมชาติของกู กูสิแต่งโตจั่งใดก็เรื่องของกู กูสิเฒ่าหนังแก่หนังเหี่ยวหนังยานก็เรื่องของกู แต่ว่ากูเฮ็ดบุญหลายกว่ามึง กูเฮ็ดบุญหลายช่อง กูเฮ็ดบุญหลายหม่องกว่ามึง แต่มึงเฮ็ดบุญอยู่ช่องเดียวนี่บ่ ช่องอีพะยูนนี่บ่ ฮะ มึงดักดานอยู่กับครอบครัวนี่ครอบครัวเดียวบ่ พงใส นะ การที่มึงมาด่ากูอยู่นี่ มึงได้อิหยัง ตอนแรกๆ มึงลงคลิปมา มึงมาด่าช่องอีพะยูนนี่นะ มึงว่ามึงเจ็บปวดแสนสาหัส มึงลงคลิปมา มึงด่าเขาออกมาส่ำใด มึงบอกว่าอยากให้คนตาสว่าง แล้วบัดทีนี้พ่อแม่ลูกเขาดีกันแล้ว มึงเอาชนะบ่ได้ แล้วมึงมาลงคลิปล่าสุด แล้วมึงก็บอกว่า มึงด่ามาแล้ว มึงได้หยัง เพิ่นว่า เดี๋ยวก็ว่ามึงเฮ็ดให้คนตาสว่าง เดี๋ยวก็ว่ามึงว่ามึงบ่ได้หยัง มึงน่ะ มึงบ่มีจุดยืน มึงน่ะไม้ลักปักเลน ข้าวโพดเน่า มึงอย่าไร้สาระหลายนะ คันมึงเป็นมาดาม มึงอยู่ดีกินดี คันมึงรวยแล้วนั่นน่ะ คันมึงไปดีกับอีพะยูนแล้วนะ ไปดีกับยายหมอยแล้วนะ ไปดีกับครอบครัวเขาแล้ว มึงก็ดีไป มึงอย่ามาลามปามถึงผู้นั้นผู้นี้ โดยที่เขาบ่ได้เฮ็ดหยังให้มึงนะ คันมึงมีการศึกษาพอ คันมึงอยากเป็นมาดาม อยากเป็นนางพญา อยากยืนหนึ่งอะนะ มึงยืนหนึ่งด่าอีคางคกอีพะยูนมา มึงเอาชนะบ่ได้ มึงไปเลียดากกัน แล้วบัดทีนี้คันมึงอยากยืนหนึ่งน่ะ มึงก็ต้องยืนหนึ่งแนวดีๆ นะ มึงไปดีกันแล้ว มึงก็ดีไป ส่วนดีของมึง มึงก็ดีไปนะ พงใส กูบอกมึงเลยว่ามึงมาแนวนี้นั่นบ่ มึงบ่มีทางสิมาเอาชนะกูได้ เพราะว่ากูบ่ได้ย้านมึงเลย กูมีความจริงของกู กูสิอยู่จั่งใด กูสิอยู่กระจอกกระจอก หรือกูสิเฒ่า กูสิแก่ มันเรื่องของกู กูสิมีเงินบ่มีเงินก็เรื่องของกู กูเฮ็ดเงินกูแบ่งปัน กูบ่ได้รวยคือมึง แต่ว่ากูแบ่งปันทั่วทีปทั่วแดน กูไปทั่วทีปทั่วแดนนะ ซุมื้อนี้กูก็ยังเฮ็ด กูแจกช่องนั่นช่องนี้ บ่อกุ้งกูยังให้นะ แต่กูสั่งบ่ให้เขาลงคลิป มึงเข้าใจบ่ นี่คือกูเฮ็ดคลิปกู หรือว่ากูเฮ็ดบุญหลังกล้อง อิหยังอิหยังกูไป กูบ่ได้เฮ็ดเฉพาะบ่อกุ้ง กูบ่ได้เฮ็ดเฉพาะครอบครัวอีพะยูน มึงเข้าใจบ่ กูเฮ็ดไปหลายๆช่องมึงบ่ฮู้ กูบ่จำเป็นต้องลงคลิปไปทุกช่องทุกช่อง มึงเข้าใจบ่ มึงนี่ละล่ามพระล่ามจัว มึงน่ะทำโตบ่มีคุณค่า พงใส นะ คันมึงรวยแท้ มึงเป็นมาดามน้ำหอม คันมึงจั่งซั้นจั่งซี้นั่นบ่ นะ มึงเฮ็ดบุญไปแหน่ มึงไปเบิ่งข่าวแหน่เด้อ โหนกระแสอย่างเงี้ย ช่องอมรินทร์อย่างเงี้ยนะ ช่องที่เขาเดือดร้อนร้อนใจ คนป่วยคนไข้ติดตรงติดเตียง หรือช่องบ่าวเตียงบ่าวใจ บ่าวบงบ่าวบอยที่เขาลงนั่นน่ะ มันน่าสงสาร มันเป็นตาลิโตนหลายกว่าช่องอีพะยูนนะ มึงไปเฮ็ดบ่ มึงเฮ็ดได้คือกูบ่ มึงทำบุญ มึงซอยแต่ช่องอีพะยูน อีพะยูนกับอันยายหมอยนี่บ่ หึ คันมึงอยากเฮ็ด มึงเฮ็ดคือกูนี่ คันมึงรวยอีหลีนั่นน่ะ พงใส มึงเฮ็ดได้คือกู นะ แล้วมึงอย่ามาด่าล่ามพระล่ามจัวว่ากูไปเฮ็ดหยังให้มึง มึงจั่งมาด่าจั่งซั้นจั่งซี้นะ มึงไปปล่อยแชทเก่าออกมาเทิงน้องทางอุดรนั่นบ่ มันเป็นแชทเก่าสมัย 2-3 ปีนะ แล้วกูก็ออกมาอธิบายไปแล้ว กูเคยไลฟ์สดกับน้อง กูอธิบายไปแล้ว กูบอกได้เลยนะ ข้าวโพดเน่า กูบ่ได้มีความผิดกับผู้ใด คันแต่ว่าผู้ใดเขามีปัญหากับกู หรือว่าเขาซังกู หรือว่ากูมีความผิดกับผู้ใด ให้เขาลงคลิปมาด่ากู ให้กูได้ยินเสียงเขาจะๆ กูสิมาตอบประเด็นเขา มึงบ่ต้องออกมาด่าแทนเขา มึงเข้าใจบ่ นะ มึงอย่าตัดต่อคลิป มึงอย่าเอาแชทที่แบบ มึงอย่าตัดออกมาแต่แชทที่ว่าบ่มีอันจั่งซั้นจั่งซี้ มึงอย่าตัดต่อออกมาแบบนั้นนะ ต้นฉบับมันก็อยู่นำกูคือกันนะ กูคุยแชทกับผู้ใดต้นฉบับกูก็จับไว้ กูก็เก็บไว้คือกันนะ มึงอย่าเอามาปล่อยคลิปน้องทางอุดรนั่นน่ะนะ กูเคยเคลียร์มาแล้วนะ มึงอย่าเอาเรื่องเก่าๆมาเว้า มึงต้องเดินหน้า ข้าวโพดเน่า พงใส มึงต้องเดินหน้า แล้วมึงต้องสร้างสรรค์ มึงต้องสร้างสรรค์ เฮ็ดคลิปหยังมึงต้องสร้างสรรค์นะ คันมึงดีกันไปแล้ว มึงก็หยุดกันไปติ ไผสิด่าอีพะยูน ไผสิด่ายายหมอย ก็ปล่อยเขาด่าไป มันนอกประเด็น มันบ่ได้เกี่ยวกับมึง เข้าใจบ่ คือกูนี่ กูก็บ่ได้เกี่ยวหยังกับมึง กูก็มีประเด็นกับอันอีพะยูนก็เรื่องแค่ ตม. จั่งซั้นจั่งซี้ แล้วกูมีหยังกับมึง กูถามมึงแหน่ มึงบ่ต้องมาด่าแทนผู้นั้นผู้นี้ เอาเป็นว่าผู้ใดเขาซังกูให้เขาออกมาเลย ให้เขามาลงคลิปด่ากูเลยนะ กูพร้อมสิแก้ปัญหา กูพร้อมสิตอบปัญหากับทุกคนนะ มึงบ่ต้องมาเว้าแทนเขา กูบ่ให้ค่ามึง กูสิตอบโต้เฉพาะที่คนออกมาด่ากูเท่านั้น ขนาดมึงด่ากูกูยังบ่ออกมาหามึงเห็นบ่ แต่นี่มึงเกินไปเด้ข้าวโพดเน่าพงใสมึงเกินไป มึงเฮ็ดโตไร้ค่าบ่สมกับเป็นมาดามบ่สมกับอยู่ดีกินดีบ่สมกับร่ำกับรวย บ่สมกับว่ามึงร่ำมึงรวยนะ มึงด่าอีหยังออกมาล่ามพระล่ามจั่วที่มันผ่านมาน่ะกูจำได้เบิดเด้ข้าวโพดเน่ากูก็แคปไว้เบิดกูก็อัดไว้คือกันเด้คลิปของมึงน่ะนะ เดี๋ยวสิเอาในบักขามไปให้เขาเดี๋ยวสิพวงหรีดไปให้เขาแน่ล่ะนะ มึงจำได้บ่ ขอโทษเด้อปู่แหลมขอเอ่ยชื่อปู่แหลมหน่อยนะคะ มึงเคยด่าปู่แหลมมึงเคยด่ามึงว่าจังใดมึงบอกว่า ให้บักแหลมนี่ จกหีอีมาน่า สี่อีมาน่ามึงจำได้บ่นะคลิปมึงเว้ามาซ้ำใดมึงหลอนมึงแหลกซ้ำใดมึงเว้ามานะมึงอย่าคิดว่ากูบ่ได้เก็บไว้เด้อคลิปมึงเว้าคลิปนั้นมึงอย่าคิดว่ากูเก็บไว้มึงอย่าคิดว่ากูบ่เก็บไว้นะ พงใส นะ อยู่ซื่อๆแล้วมึงมาดีกันง่ายๆแบบนี้บ่นะ คลิปมึงเว้าหยังออกมาแน่ ให้บักแหลมสีอีมาน่าให้บักแหลมเอามือจกหีอีมาน่าเล่นมึงจำได้บ่คลิปหนึ่งมึงเว้าหยัง อยู่นำกูนี่นะ คลิปใดที่มันเกินไปกูเก็บไว้เบิดนะข้าวโพดเน่า แล้วกูสิบอกมึงให้นะ มือซ้ายมือขวาหรือว่าลูกน้องมึงที่มึงคิดว่าซื่อสัตย์กับมึงน่ะ มึงอย่าลืมเด้อว่า เขาก็หันมาหากูเขาก็ส่งเสียงมึงมาให้กูคือกันนะเสียงมึงหลายอยู่นำกูนี่กูเก็บไว้หลายมึงคุยกับผู้ใดแน่ผู้ใดแน่มีคนส่งมาให้กูหลายเด้ข้าวโพดเน่า กูเก็บไว้โดนแล้วกูเคยปล่อยบ่ กูบ่เคยปล่อยเสียงมึง มีคนส่งมาให้กูนะลูกน้องมือซ้ายมือขวามึงนี่นะ มึงคุยกับผู้ใดผู้ใดมีคนส่งมาให้กูนี่ โดนแล้วกูเก็บไว้กูเคยปล่อยบ่ กูบ่ปล่อยเพราะว่ามึงบ่ได้อยู่ในประเด็นกูสาลี่ นะพงใส ข้าวโพดเน่า มึงบ่ได้อยู่ในประเด็นของกู กูบ่เคยปล่อยกูบ่เคยหยังกับมึง แต่มึงเป็นบ้าเป็นบอมึงลามไปทั่วทีปทั่วแดน มึงดีกันกับครอบครัวนั่นแล้วมึงก็หันไปเล่นงานผู้นั้นผู้นี้โดยที่เขาบ่มีผู้ใดเฮ็ดมึงนะ มึงเก็บไปคิดไปนอนเอาตีนก่ายหน้าผากมึงรู้สึกละอายใจบ่มึงอยากอายบ่ เป็นมาดามร่ำรวย นะออกมาแต่งตัวสวยเซ็กซี่ มึงก็ว่าฮอยสักมึงนี่ นะศักดิ์สิทธิ์ ฮอยสักมึงเป็นจังซั่นจังซี่ คันฮอยสักมึงมั่นคงคันฮอยสักมึงศักดิ์สิทธิ์อีหลีมึงก็เฮ็ดหยังไผบ่ได้ นะ มึงด่าอีประยูรมา3 ปีฮอยสักมึงก็อีหยังกี่หีนอแตก นะทั้งเม็ดบักขามทั้งพวงหรีดทั้งฮอยสักของมึงไล่อำทายโตมึงนี่นะ แต่งโตเซ็กซี่มาโชว์รอยสักลายอำไทย มัดผมขึ้นหน้าตึงหน้าบูดหน้าเบี้ยว แล้วมึงคงมาด่า3 ปีเนี่ยมึงได้อีหยัง แล้วมึงล่ามมาหากูเนี่ยมึงล่ามมาเพื่อหยัง กูถามมึงแหน่ หึ มึงก็เฮ็ดโตไร้ค่าแท้ข้าวโพดเน่า มึงอยากอายบ่ มึงมาด่ากูเนี่ยมึงได้อีหยัง เขา FC ทุกคนนี่นะ มึงมาลงคลิปด่ากูนั่นบ่ เขาบ่ได้มานำด่ากู เขามานำด่าอีพะยูนอีคางคก มึงเข้าใจบ่ กูบ่เคยมีประเด็นกับผู้ใด กูบ่เคยไปด่า FC ลามพระลามจั่ว และกูบ่เคยไปด่าผู้ใดลามปามไปผู้ใด นะ เพราะฉะนั้นล่ะสิมีผู้ใดมาด่ากูล่ะ มีแต่มึงนี่มาด่าแทนเขา คันผู้ใดซังกูให้ก็บอกไปบอกเขาเลย ให้เขามาลงคลิปด่ากูโดยตรง กูสิได้ต่อล้อต่อเถียงกับเขา บ่แม่นมึง อีข้าวโพดเน่า บ่แม่นมึง นะ กูป่วยการสิมานั่งด่ากับมึง นะ กูบ่ให้ค่ามึงเลย กูสิจน กูสิจั่งใดจั่งใด แต่ว่ากูบ่มีเงินคือมึง แต่กูยังเกียรติทำบุญหม่องหั้นหม่องนี้ มึงรู้สึกละอายใจบ่ ข้าวโพดเน่า หึ มึงรวยเป็นมาดามขายน้ำหอมบ่ หึ แล้วมึงบ่เฮ็ดโตให้มีคุณค่า มึงแหกตาไปเบิ่ง กูบอกมึงแล้วนะ กูสิซ้ำซากกับมึงนี่นะ กูสิไปลงส่งเสียงช่องไปช่องใดช่องใด กูไปเบิดนะ กูไปได้เบิดทุกช่องนะ เนี่ย มื้อนี้กูมาลงช่องแม่ม่อนเนี่ย มีปัญหาบ่ แล้วเป็นหยังกูต้องไปจ้างผู้ใด เดี๋ยวก็ว่ากูไปจ้างช่องนั่นช่องนี่ กูมีช่องนะ กูมีสิลง แต่กูสิไปทุกช่อง มีปัญหาหยังบ่ แล้วทุกช่องเขาออกมา เขามาด่า เขามาหยังเนี่ย เขามีประเด็น เขามีประเด็นเขาถึงออกมา มึงเข้าใจบ่ นะ กูบ่จำเป็นไปจ้างเขา ทุกช่องเขาออกมาเพราะว่าเขาซังอีพะยูน เขาถืกอีพะยูนด่าเขา มึงเข้าใจบ่ มึงสมองขี้เลื่อย มึงอย่าสมองกวางหลาย ทุกคนก็ถืกมาคือกันกับมึง อีข้าวโพดเน่านะ มึงก็ถืกครอบครัวอีพะยูนด่า มึงก็เคยไปหาอีพะยูนแล้วแล่นไปหาแม่ กูก็เคยมาหาแม่ กูก็แล่นไปหา กูเคยมาหาลูกเขา กูก็แล่นไปหาแม่ กูบ่ต่างกับมึงนะ หันแต่ว่ากูบ่โง่ซ้ำซ้อน กูบ่โง่ดักดานคือมึง กูออกมาแล้วคือจบ กูบ่ได้หันไปหันมาเลียดงเลียดาก ปะล้อไปปะล้อมา คำว่าปะล้อไปปะล้อมาคือมึง กูออกมาแล้วคือออกมา แต่มึงออกมาแล้วมึงยังกลับไปหาเขาอยู่ มึงออกมาด่าปกป้องเขาอยู่ คันมึงดีกันแล้ว มึงออกมาปกป้องแล้ว มึงก็ดีกันไป มึงสิมาลามปามถึงผู้อื่นเฮ็ดหยัง กูถามมึงแหน่นะ กูงึดสมองมาดามคนรวยๆแบบมึงนี่บ่ คนงามๆ คนเซ็กซี่แบบมึงนี่บ่ หึ นี่บ่การกระทำของมึง มึงอยากอายบ่ กับการที่มึงมาด่ากูว่ากูเป็นอีเฒ่าอีแก่อีเหี่ยว กูอยู่ห้องอพาร์ตเมนต์กระจอกสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม เฮือนกูอยู่ร้อยเอ็ดก็ราคา 400,000 500,000 แต่กูเฮ็ดบุญไปทั่วทีปทั่วแดน กูเฮ็ดบุญไปหลายๆหม่องหลายบ่อน หลายๆช่องต่างๆ กูเฮ็ด แล้วมึงล่ะ มึงเฮ็ดคือกูบ่ มึงดักดานอยู่แต่ครอบครัวนี่บ่ หึ มึงดักดาน มึงแซ่ มึงจมปักอยู่กับครอบครัวนี่บ่ เออ กูแปลกสมองมึงอะ พงใส มึงเก็บไปคิดเด้อกับการที่มึงออกมาแบบนี้ มึงคิดว่ามึงสิชนะกูบ่ มึงคิดว่ามึงสิเป็นยืนหนึ่ง มึงเคยยืนหนึ่งมาจักรอบแล้วนะ มีคนก็ไปเบิ่งหนังหน้ามึงบ่ เอฟซีหลายๆ มึงเขาออกมาจากมึงก็ย้อนหยัง มึงน่าสิไปเก็บพิจารณาเบิ่ง เขาบ่ได้มานำด่ากู เขานำด่าอีคางคกนะ มึงมาลงคลิปถล่มถล่มกูนี่บ่ เขาสิมาด่ากูเฮ็ดหยัง กูบ่ได้ไปเฮ็ดให้ผู้ใดผู้ใดเด้ กูบ่ได้ไปด่าผู้ใดเด้ กูบ่ได้ไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่ผู้ใดเด้ แม้กระทั่งมึงกูยังบ่เคยด่า มีแต่มึงแตะกูมาแรกเริ่มเดิมทีเด้ นะ แล้วมึงมาว่ากูไปจ้างแม่ม่อนบ่ กูสิบอกให้ แม่ม่อนเขารวยส่ำใด เขาเป็นเถ้าแก่ในบ่อกุ้ง เขาดูแลลูกน้อง เขาดูแลทุกคนนะ อีคางคก อีหยังตระกูลของอีคางคกนี่ ทุกคนเนี่ยมาอาศัยแม่ม่อนอยู่ มึงหูยินละบ่ มึงหูแตกมื่นบ่ นะ ได้มาอยู่บ่อกุ้งย้อนไผนะ หูแตกมึงมื่นบ่ มึงหัดมีเหตุผล เฮ็ดโตให้สมกับเป็นมาดาม เฮ็ดโตให้สมกับมึงงาม มึงใส่แอปงามออกมา มึงเฮ็ดโตดีๆ มึงไปสมควรหาเฮ็ดบุญหม่องหั้นหม่องนี่นะ เออ มึงมาเฮ็ดหยังกับกูนี่ มึงอย่าคิดว่ามึงสิชนะกูนะ อีพงใส มึงอย่าคิด กูบ่ว่างออกมา กูบ่อยากให้ค่ามึงซื่อๆ นะ กูบ่อยากยุ่งกับมึงซื่อๆ กูบ่ให้ค่ามึงนะ พงใส มึงอย่าคิดว่ามาถล่มกูแล้วมึงสิชนะ กูสิบอกมึงให้นะ มึงบ่มีแนวใดสิชนะกู หันแต่ว่าคันมึงเหงา บ่มีหม่องด่าหม่องใด มึงก็ด่ากูไป แต่ว่ามึงต้องบอกกูเด้ มึงต้องด่าให้กูครบ 3 ปี คือจั่งมึงด่าอีคางคกเด้อ มึงอย่าหยุดนะ มึงอย่าหยุด มึงด่ากูให้ครบ 3 ปี เท่ากับมึงด่าอีคางคก แล้วมื้อนั้นมื้อใดมึงสิฮู้ว่ามึงได้อิหยัง คือจั่งมึงเว้านะ ตะกี้มึงบอกว่ามึงด่าอีคางคกเฮ็ดให้คนตาสว่าง แล้วบัดนี้พอมึงดีกันแล้ว มึงบอกว่าด่าไปแล้วมึงบ่ได้หยังว่าซั่น มึงน่ะเว้าลบปิ้นลบไป มึงสันดานบ่ต่างกันกับอีคางคก มึงจำคลิปมึงได้บ่ นะ กูสิบอกมึงให้ คันมึงหยุด มึงหยุด มึงเฮ็ดโตให้มีคุณค่านะ สมกับเป็นมาดาม สมกับเมียฝรั่ง สมกับมึงอยู่ดีกินดี มึงอย่าออกมาแบบนี้นะ คันมึงสิออกมาด่ากูน่ะ มึงบ่ต้องมาแต่งโตสวยเซ็กซี่ โชว์รอยสักออกมามัดผมแต่งตัวเซ็กซี่มาด่า มันบ่แม่น ออกมาแบบกูนี่ กระเซอะกระเซิงหัวหยุ่งหัวหยองอยู่ห้องสี่เหลี่ยมคือกูนี่ มันจั่งแม่น มันจั่งสมราคากับการด่าคน มึงเข้าใจบ่ นะ เก็บไปคิดเด้อ ข้าวโพดเน่า กูบ่ให้ค่ามึงเด้อ มื้อนี้กูมาลงช่องแม่ม่อนเด้อ มีปัญหาบ่ นะ กูบ่ได้จ้างไผ ทุกคนสิออกมาเรื่องของเขานะ กูสิลงช่องใดช่องใดเรื่องของกูนะ เขามีเหตุผลของเขา มึงฟังกูเด้อ แล้วไปนอนตีนก่ายหน้าผากมึง มึงอยากอาย มึงเก็บไปคิดเบิ่งว่าการกระทำซุมื้อมึงอยากอายบ่ นะ เป็นถึงมาดามแต่งโตงามปากบูดปากเบี้ยวออกมาด่าคนเนี่ยนะ การทำบุญมึงมีบ่ มึงมีปัญญาเฮ็ดบุญให้แต่ครอบครัวอีพะยูนนี่บ่ หึ มึงเฮ็ดทั่วถึงบ่ มึงหัดเฮ็ดเบิ่งเด้อ ไปหาเล่นกับช่องน้อยๆ มึงไปดัน มึงไปเป็นสายดัน ไปเบิ่งช่องนั่นช่องนี้ ช่องน้อยๆ ช่อง 500 ซับ 1,000 ซับ หรือว่าไปเฮ็ดบุญหม่องหั้นหม่องนี้ มึงลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ แล้วมึงสิฮู้ว่าความสุขมันอยู่ตรงไหน บ่แม่นแบบมึงมานั่งเต็งแตกอยู่แบบนี้นะ มานั่งด่าผู้นั้นลามพระลามจัว โดยที่เขาบ่มีผู้ใดด่ามึงนะ นะ แล้วถ้ามึงทำแบบกูได้ มึงจะรู้ว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไร กูบ่ย้าน ไผก็ซ่างออกมาด่ากูน่ะ บ่ต้องผ่านทางมึง ออกมาเลย กูฝากได้เลย ไผก็ซ่าง คันซังอีแก้วน่ะบ่ ออกมาเลยนะ อย่ามาผ่านทางมึง ลงคลิปมาเลย ไผก็ซ่างออกมา กูพร้อมตอบโต้นะ เสียงมึงน่ะหลายนะ มีคนลูกน้องมึงอีหยังผู้ใดหักหลังมึงแน่เนี่ย เสียงมึงน่ะอยู่นำกูเพียบนะ อีข้าวโพดเน่า อีพงใส กูสิบอกมึงให้ กูเคยปล่อยบ่ กูบ่ปล่อย เพราะว่ามึงบ่เกี่ยวข้อง กูกับมึงบ่เกี่ยวข้อง มีแต่คนส่งเสียงมึง มึงคุยกับผู้ใดแน่ มีคนส่งมาให้กูเต็ม กูบ่ปล่อย กูบ่ยุ่ง เพราะว่ามันเป็นเรื่องของกู มึงเข้าใจบ่ มึงอย่าโง่ มึงอย่าดักดานนะ มึงเก็บไปคิด แล้วมึงไปละอายแก่ใจมึงเด้อ มึงเฮ็ดโตให้สมเป็นมาดาม สมกับความรวย สมกับความงาม ความเซ็กซี่ของมึง สมกับความอยู่ดีกินดีของมึงเด้อ กูบ่ญาดมึงดอกนะ กูบ่ญาดมึงดอก ความรวยความงามน่ะ กูยกให้มึงเลย มึงเข้าใจบ่ กูสิอยู่จั่งใดก็ซ่างเรื่องของกู แต่กูทำบุญ กูสิเฮ็ดหยังก็เรื่องของกูนะ ซุมื้อกูยังเฮ็ด มึงก็บ่ฮู้กระแสกู พอมึงบ่ฮู้ พอกระแสกูเงียบ มึงก็ว่ากูเบิดเงิน พอกูเฮ็ด มึงก็ว่ากูโง่ มึงเป็นบ้าบ่ เออ มึงนี่ก็แปลกคน ข้าวโพดเน่าเอ้ย พงใส พงใส เออ เก็บไปคิดเด้อ มึงอยากอายกูบ่ มึงอยากอายทุกคนบ่ มึงลงคลิปมาถล่มกู มีผู้ใดไปเบิ่งมึงบ่ ฮะ มึงเก็บไปคิดแค่นั้นนะ มึงน่ะละใช้เงินจ้างคนหั่นน่ะนะ อันที่อยู่ข้องช่องมึงก็คือเป็นขี้ข้าของมึงบ่ มึงจ้างเขาบ่ หึ คือน้อยแท้ เอาหลายๆ คือกูนี่เป็นหยัง เอฟซีมึงหั่นน่ะ นะ มึงอย่าลืมนะว่าเอฟซีมึงนั่นล่ะ ตัวยงของมึงนี่ล่ะ ส่งข้อมูลมึงมาให้กูนี่ อยู่ในโทรศัพท์กูนี่แน่นเอียด มึงเข้าใจบ่ มึงอย่าโง่หลาย อีพงใส นะ กูฝากมึงไปคิด เท่านี้ล่ะ